วันนี้ล่าสุดอีซ้อขยี้ข่าว3นะฮะ ไปติดตามกันได้ตามเพจนะฮะเพราะมันจะเป็นแหล่งข้อมูลในการช่วยกันตรวจสอบสังคม ปรากฏว่าเห็นบอกปิดไปปิวไปบ้างเนี่ยนะฮะล่าสุดขึ้นเพจ3แล้วนะฮะไหนดูหน่อยอีซ้อขยี้ข่าว3เขาบอกว่ามีวัดหนึ่งคุณผู้ชมครับเราเห็นภาพเรายังตกใจนะที่อีซ้อเขาลงคุณผู้ชมดูที่อีซ้อลงฮะแยกภาพมาไหมทีละภาพอันนี้คือภาพแบบรวมมิตรแยกทีละช็อตได้ไหมปรากฏว่าเขาบอกว่าวัดนี้พระผู้ใหญ่บางรูปตกดึกใส่หมวกแล้วก็ออกเที่ยว
อืม
ต่อมาฮะรูปที่2ขึ้นมาเลยฮะอย่างรวดเร็วฮะเดี๋ยวเวลาหมดรูปถัดมาฮะพระบางคนในวัดนี้ตกดึกไลฟ์สดขายพระ
อืม
นี่ฮะไลฟ์สดขายพระใช่ไหม หรือบางคนยิ่งไปกว่านั้นใส่เสื้อบอลเลยแล้วไลฟ์สดข้างล่างยังเป็นจีวรอยู่เลยนะฮะอันนี้ไม่ได้ขยายมามั้งคุณผู้ชมลองเบิ่งดูหน่อยนะฮะตรงใต้โต๊ะเขาอะเหมือนกับใส่จีวรใช่ไหมแต่ใส่เสื้อสีเขียว
อืม ค่ะ
แล้วบอกในวัดเข้าใจว่านี่คือการแอบถ่าย
อืม
อีซ้อลงเสร็จภาพที่3อันนี้ชวนตกใจเป็นภาพเขาอ้างว่ากลุ่มไลน์วัดส่งคลิปสยิวผู้ชายแลกกันดู เฮ้ยเขียนชื่ออย่างนี้เลยเหรอวัดโบ
อืม
ไหนขอกลับไปที่ภาพที่1ดิฮะที่บอกว่าพระผู้ใหญ่ในวัดตกดึกแปลงกายใส่หมวกแล้วก็ออกเที่ยวรวมทั้งมีคลิปลับ แลกกันดูในกลุ่มพระ คุณผู้ชมครับอันนี้ตามข้ออ้างนะอันนี้ตามข้ออ้างกลับมาตรงนี้เพื่อความเป็นธรรมเราเองคงจะไม่ไปกล่าวหาเพราะสำนักพุทธต้องทำงานบ้างนะฮะล่าสุดเนี่ยเราไปที่วัดนี้เลย
ใช่ค่ะ
เราถามเจ้าอาวาสบอกเจ้าอาวาสครับเห็นรูปแล้วใช่ไหมฮะ ด้วยความเคารพเปิดภาพหนุ่มใหญ่ที่ใส่หมวกหน่อยดิคู่กันหน่อยนี่เราก็ถามบอกเอ๊ะอันนี้คืออะไรนะ ล่าสุดเจ้าอาวาสบอกว่าพระที่ปรากฏในรูปแต่ละรูปขายพระไลฟ์สด เขาบอกว่าพวกนี้ไม่อยู่วัดแล้วไปไหนหมดแล้วฮะพวกนี้
ใช่ ค่ะก็คือเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้อาตมาไม่รู้จริงๆนะเหมือนมีคนมาปล่อยข่าวว่าเป็นอาตมาเนี่ยกับพระที่อยู่ในเครือข่ายอาตมาเนี่ยเป็นคนทำหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ยรู้ด้วยว่าคนไหนเนี่ยเป็นคนปล่อยข่าวน่าจะเป็นพระที่มาจากต่างจังหวัดมาอยู่ที่นี่ประมาณ6เดือนแล้วมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทั้งดื่มเหล้าโวยวายทำผิดวินัยอาตมาเรียกมาตักเตือนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งเขาอยู่ออกไปอยู่ที่อื่นถามว่าแล้วพฤติกรรมของพระต่างๆที่อยู่ในรูปแต่ละรูปที่นำเสนอในเพจเนี่ยตกลงว่าเป็นใครทางด้านเจ้าอาวาสก็เลยบอกว่าเป็นพระของกลุ่มพระที่ออกไปแล้วอาตมาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรยินดีให้ตรวจสอบทุกอย่างถ้าสงสัยว่าเป็นอาตมา
นี่ แล้วที่นี่เอาจริงนะเห็นบอกว่าเผาศพฟรีศาลาฟรีด้วยนะเพราะนั้นเจ้าว่าบอกว่าก็เนี่ยเหมือนกับพวกนี้มันทำเสียชื่อแล้วมันก็ไม่อยู่แล้ว
ใช่ อืม ค่ะ
สำนักพุทธต้องลงได้แล้วนะฮะต้องลงดูได้แล้วนะฮะเรื่องแบบนี้นะฮะฟังเสียงเจ้าอาวาสท่านชี้แจงบ้างฮะ
สภาพวัดตรงไหนที่เป็นฮาเร็มไม่มีเลย นะและไอการสร้างฮาเร็มมันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วส่วนที่เอาไปลงเนี่ยคือเหมือนก็เอาไปลงเลื่อนลอยแล้วก็ไม่มาถามเรานะพอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยวัดก็เสียพระก็เสีย แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือ เรา คือเขามีเรื่องกันอยู่แล้ว แล้วเขาก็ประกาศตัวว่าเขาจะออกจากวัด วันที่เท่านั้นเท่านี้ตั้งแต่สิ้นเดือนแล้วผลสุดท้ายเนี่ยพอเขาขอติดแอร์ในวัด เราก็ไม่ให้ติดเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟเรานี่ค่าน้ำค่าไฟเนี่ย นะเรายังต้องเรี่ยไรหาจ่ายเลย ติดหนี้ติดสินเขาก็เยอะ วัดในซอยเนี่ย เงินก็ไม่มี เงินก็ไม่มีนะเนี่ย
คุณผู้ชมครับสรุปแล้วกลายเป็นว่าพระน่าจะทะเลาะกันในวัดแล้วหลังจากนั้นขออนุญาตเปิดภาพที่ไลฟ์สดหน่อยฮะอันนั้นสำคัญแสดงว่านอกจากจะมีพระผู้ใหญ่แล้วก่อนหน้านี้ก็คือไอ้พวกพระลูกวัดนั่นแหละ
ค่ะ อืม อืม
คือถ้าวัดก็ไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมว่าไลฟ์สดจริงหรือไม่จริงแต่ก็กำลังบอกว่าน่าจะเป็นพวกที่ก่อนหน้านี้เคยมาอยู่และสร้างเรื่องแล้วท่านเตือนมันจะขอติดแอร์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับปล่อยเพื่อทำลายวัด
ใช่
ทั้งหมดนี้สำนักพุทธขยับด้วยนะครับ